พี่ท็อปไม่ลง เอ้ยทำใจเรียกท็อปไม่ลง
ทำใจครับ
ต้องเอาบักม่วงต้นนินจา
แล้วทำไมถึงทำใจเรียกไอ้แปลงว่าเฮียแปลงได้อะ
แก้วเองนะ
พี่ก็ลองดูความสุภาพของแต่ละคนดิมันไม่ได้อะ
อย่าอมไม้สัตว์อย่าอมไม้สัตว์
สังคมมันรอกิมบอก
ธรรมดาทุกคนต้องเติบโต
โอ้กูไม่ไหวว่ะกูขอไปหย่อนตูดแป๊บนึง
แล้วเหลือไม่กี่วีมันจะทันไหมเนี่ย
เออถ้าตายก็ปล่อยแม่งเลย
ไม่ใช่อะไรหรอกมันจะเด้ง
5 นาที5 นาทีพี่โป้เวลา5 นาที
ไม่ถึงอ่ะ3 นาทีแค่นั้นแหละ
การสามใช่ไหม
ไม่ก็เล่นผ่านมือถือบ๊อบล็อกไปก่อน
เวน
ฮะ
กดปานสามใช่ไหม
กูเคยรับผ่านมือถือเฮียดับเลยฮะ
แป้งกดทุกอย่างให้กดได้อะ
โอเค
เออยาปลาเลือด
อุ้ย
ยาปลาลงยาปลาเลือดกดไปเลย
คิดว่าเป็นของผม
อุ้ยเฮ้ยถอด
ไอ้เฮียกูไม่น่าขาแข็งเลยกูยืนจนแม่งมันไล่กูติดจนได้เฮีย
มึงได้ไปเอาประดับบวก4ออกมาไว้ในตัวปะเนี่ย
กดอยู่
อ๋อโอเค
ไม่ลืมเอาอันนี้ออกมาเล่น ไปหลังลืมมาไทยหลัง
โอ้โห
โอ้โหสัตว์ล็อกกูมึงบ้าปะเนี่ย
กูรู้สึกว่าฆ่าไปเยอะมากนะแต่ไม่ได้สักตัวเลยเมื่อกี้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่โนโฮทำเหรอวะ
skill ที่มึงใช้มันมี cooldown หมดเลยนะเว้ย cooldown แบบ cooldown นานๆหน่อยลองใช้ดู
อุ้ยเชี่ยติดตายติดตายเลยว่ะ เอาเรื่อง
คือสะท้อนไปดิ
เป็นภาพลวงตาแป้ง
อะไร ไม่ได้ไปตีเองแล้วเนี่ย ตายใส่
เป็นบ้าหมัดเป็นบ้าเหรอไม่หมัดเยอะเกิน
เดือดป่ะแป้ง
หมดจ้า
ระเบิด
อุ้ยมันไม่ตาย
เดอะเอ็นนี่เอสแม่มึงใช้ skill ดิยิงธรรมดาหาพ่อมึงเมจินนะเว้ย
โอ้โห
เกิดมาตายเล่นตัวอะไรมันก็ตีไก่ได้เหรอวะโคตรเทพเลย
ข้างนอกยังเยอะ
เฮ้ยเอ้ย
ใช่
ไอเอ้ยไอไอ้ นี่ขนาด
โดนลุมแบบลุมยับ
มาเล่นตัวอะไรวันนี้
โนโฮ มันก็ยังวิ่งเข้ามาตีไก่รัวๆเฮีย
ธรรมดามันอยู่ในสายเลือด
มีอาชีพเดียวที่รอดได้คือฮารินและนินลุม
กีเลือดออกมาเป็นลูกเจี๊ยบไปเฮีย
เฮ้ย
เหี้ยอะไรวะไอ้สัสไอ้เหี้ย มันเกินไปเปล่า
นี่ทำไมกูโดนพลูยิงตายอีกแล้ว ไม่ทำไมตัวมึงบางจังวะ
กดหม้อยัง
มีหม้ออยู่แล้ว
มีหม้อแล้วมีหม้อแล้ว
โอ้โหจะล็อกอะไรนักหนาเนี่ย
เฮียโก้ขี้เสร็จอย่างไว้เฮียตัวจะหลุดแล้วมั้ง
กูมาแล้วสัตว์เอ้ย
โอ้ยเฮียสะท้อนภูผาไอ้ด่านนั้นคือสนองเนี่ย
ไม่สะท้อนเลยอ่ะตายรัว
เฮ้ย
ไม่โดนมิโกะไล่ แต่ไม่หาย
เฮียมันเล่น debuff ติดสัตว์เอ้ยจังไรชิบหาย
โอ้โหสัตว์หมัด
ไม่รู้สึกว่าฆ่าไปเยอะมากแต่ไม่ได้คิว
โอ้โหด่านมันคือสนองไอ้สัตว์ถามจริง
ดาบจะให้เป็นดาบโง่แค่ไหนก็สะท้อนเราตาย
ไม่นะ
เราไม่ได้ปั้น
อีเอ้ย
บ้านยังไม่ได้
ทำแดงด้วยนะแป้งอย่าลืม
อุ้ยอุ้ย
หมอเด้ง
เต้นเพลิน
เฮียสวมวิญญาณเบนซ์
ไม่ต้องแปลกใจหรอกพี่แป้งพี่เบนก็เด้งบ่อย
กูไม่เด้งแล้วเดี๋ยวนี้ไอ้สัตว์กูต้องทำแดง เย้
เด้งเบนกูว่ากูหิวแล้วนะมันเด้งไป
ที่พวกมันเอาหมออยู่ข้างนอกเพียบเลยสัตว์ รอดตารอดใจชิบหายเหี้ย
ก็เราแม่งออกจากมันเหี้ยห่างกันเกือบ30ตัวไอ้สัตว์
อุ้ยอุ้ย
ยี่ธนูนี้ไม่มีแม่น แม่นยำ1,000ลืมกดอะไรปะวะ
ยัง
โอ้โหเกินไปหมัดอ่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลยดูดีกิมก็โดนแบบหมัด3ตัวล็อกปุ๊บ ยืนนิ่งเลย
นิ่งดิพี่
ตายไป
ทำอะไรไม่ได้
มันเกินไป เอ้า
มีเต็มหมัดเฮีย The Wall of หมัด
เฮ้ย
ดีบัฟกูทั้งหมดแหละ
เตือนหมอเลยจ้า
สะท้อนอีแพโนล่านี่แหละเหี้ยจะปวดสัตว์ไอ้เหี้ย
แล้วน้องหายไปไหนวะเนี่ยไม่มาอะไรวะเนี่ย
ไปเที่ยว
เฮ้ยไม่สะท้อนเลยอ่ะอะไรเนี่ย
เที่ยวยาวเลยเหรอ ฮารินค่ะฮารินค่ะ อู้30,000แม่งไม่ตาย เฮ้ย แม่งเล่นแง่วะ เ
<laughs>
เอ้ยทำไมเอ้ยเอ้ยเป็นโนโฮแล้ววะ
เฮ้ยเออว่ะมันแอะกะเอ้ยเอ้ยเหรอ
นั่นแหละใช่
สองตัว
เอ้า
เกิดหมอหน่อย
หมอยตายตายหมอยเรียบร้อยโดนหลอก
อะไรอะไรอะไรครับฮัลโหลโอ้โหเก็บ3เฮีย
ได้เฉยวะ
โดนรบข้าง
โอ้ย อาชีพมันเยอะว่ะมันหลากหลายเกิน
จะโดนโฟกัสเป็นพิเศษ
เป็นกูลืมส่งดอกไม้ว่ะ
โอ้พี่แป้งพูดแล้วผมก็คิด
โอ้โหกูว่าเลยกูก็เหมือนกัน
ไอ้เหี้ยกูก็ดอกหนึ่งไอ้เหี้ยเอ้ย
เหี้ยเอ้ยลืมส่งดอกไม้
โอ้โห
ดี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 
ของจริงว่ะ
ลืมทั้งกิวว่ะ เอาเรื่องอยู่
จะต้องทำมือใหม่อ่ะไอ้เหี้ย
ลืมเลย
ไม่ได้เล่นนาน
เหี้ย มีใครลืมกดช็อปปะเนี่ย
ไม่มีช็อกไม่มีตื่นเป็นดอกไม้
ไม่ลืมค่ะ
อีดอกหนึ่งมา
ไม่เคย
ไม่กดดอกไม้แต่กดปานสามไม่สับ
เดี๋ยวเป็น
เราต้องแทงกันได้อยู่
หนานี้
ร้อนเลย
โอ้โหมาสามตัวกูจะเอาอะไร
กูหนานี้สัสๆเลย
เหี้ยสะท้อนเกิดมาสะท้อน
ในบ้านก็เยอะเกิน
เบนบอกร้อนแหละ
งอนละ
ลวกไปให้หมดไอ้เหี้ยมาตามตัวตามอยู่นั่นเลยยึดแม่ง
ไอ้เหี้ย หนีบีโดนนินยินูยิงเลยครับ
ตบก่อนสัตว์
โอ้โหมีแต่พินมีแต่พิน
เหี้ยถอน
เล่นยังไงวะมีแต่หมัดไอ้เหี้ย เย็ดแม่
โอ้โหดีบัฟ
มีหมัดยาสุโอะมาอีกไอ้สัตว์โอ้โหเลยจะเชื่อ
เบน
ว่า
รอบหน้ามึงไปลงมิโกะนะ
คือ
ทำไม
แข่งทำท่าทองกลับมาเจ้าเหรอ
กูจะเล่นนาน
ทำไมสนุกเหรอ
เออ กูไม่ต้องแบบว่า
หนีตายเหรอ
เออไม่ต้องแบบว่าโยกแขนปุ๊บตายปั๊บอะไรเงี้ย กูเชี่ย
เอาพินเล่นก็แป้ง
ฮะ
เอาพินไปเล่น
เฮีย
เฮ้ยมันบอกว่าซ้ายในว่ะ
ตาย
มันบอกซ้ายในว่ะ
ลูกให้หมดพวกโง่
สายอะไรนะ
เที่ยวอ่ะ
ซ้ายในซ้ายใน แต่บอกพิกัดกันด้วยว่ะของจริงอ่ะ
ล่วงไปอีกดีล่วงอีกดีล่วงอีกดีล่วงอีกดี
บอกพิกัดหมอเหรอ
ซ้ายใน
เย็ดแม่เหี้ยกินเรื่องมาเป็นลูกเจี๊ยบจริงไหมเนี่ยไอ้สัตว์
ซ้ายในเยอะจริงไอ้เหี้ยมึงดูดิก็ตรงที่กูยืนเนี่ยไอ้สัตว์เป็นร้อย
โคตรเยอะซ้ายในว่ะ มึงแยกกันเลย
ของธรรมะหรือว่าของเรา
ของเราดิ มันบอกพิกัดกันแล้วเมื่อกี้เดินไปเฮ้ยซ้ายในว่ะ
เย็นแม่บอกพิกัดไก่จะบอกพิกัดหมอก็มาไอ้สัตว์
ใครเป็นคนพิมพ์
ไม่รู้พิมพ์เดี๋ยวดู พิมพ์ชื่อว่ะเดี๋ยวดูก่อน มาหยุดผมที
อ๋อไอ้เธอกินรักเหรอซ้ายใน
พนักงานตีไก่เหี้ยพวกฮารินอ่ะ
เย้
ของจริงอ่ะ
ไม่นะ
เป้าหมายมันชัดเจนเลย
เออใช่ใน
เย็นแม่ซ้ายในกูร้อนเลย
มาดิไอสัตว์กูยืนรออยู่ตรงซ้ายในเนี่ยแหละมึงมา
เดฟซ้ายในด่วน
เดี๋ยวป้อมแตกไอ้สัตว์
เหี้ย กล้องแล้วถ่ายได้ยังได้เป็นพันเลยสัตว์
ตายยากจังวะ
ซ้ายในเหรอไอสัตว์ซ้ายในเหรอซ้ายในเหรอ หมดแล้วไอเฮียหมดแล้วไอสัตว์ไม่ใช่ธรรมะหมดแล้วนะหมอนะหมดแล้วไอเฮีย
เหี้ย
ซ้ายใน
แตก
พ่อมึงเข้ามาทิ้งสี่ตัวกูจะไปตี
สะท้อน
อุ้ยสะท้อน
ไม่สัตว์
นั่นไงสะท้อน
กูสั่งไม่ตีนะเมื่อกี้เนี่ยไอ้เหี้ยกล่าวว่าเดี๋ยวต่อยหมอยเดี๋ยวต่อยหมอยก็คงฆ่าได้ไอ้เหี้ยไม่ต่อยหมอยสะท้อนไปต่อหน้ากูเลยฮะ
ไอ้เหี้ยใครยิงอ่ะที่หายไม่ให้กู
ไม่ได้ยิงต่อยหมอยต่อยเองโดนเองไอ้เหี้ยไม่เกี่ยวกูเลย
กูยังไม่ได้ถึงตัวมันเลยเหี้ย บอกกูยิงไอ้เวร
นี่ตายจังหวะแรกอะไรเงี้ย
เย็ดแม่
ไอ้หีเอวเอาหีเอวดิ หีเอวดีหีเอวดีหีเอว
กิมตั้งใจหน่อยดิกิม
ฮะ
ตั้งใจหน่อย
โอ้
กูอยู่ข้างล่างมึงไงไอ้เหี้ย
เบนกู
ว่า
ตกอันดับเลยว่ะเพื่อน
ตกอันดับนี่หมายถึงตกอันดับอะไรวะ
กูไม่ขึ้นหน้าตาราง
กูก็อยากเป็นมึงนะไอ้เหี้ยที่แบบเดินเดินแล้วก็ได้คิว
ไอ้เหี้ยหมอตั้งเยอะแยะมาตีหมอกูก่อนนี่มึงกวนตีนไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ตีพี่เหี้ยสะท้อน28,000
กูไม่ได้เดินด้วยซ้ำบางครั้งไอ้เหี้ย
โอ้ย
กูอยากข้างสักครั้ง
โอ้โหตาย ไม่ถึง
เหี้ยไอ้สัตว์มีแต่แสงสีฟ้าอยู่ในบ้านไอ้เหี้ยบ้าปะเนี่ย
อุ้ยฮารินจิ้มธนูแรงมันแล้วเนี่ย
โอ้ย
ตีกูดิ
โอ้โหเยอะสิมาเกิดมาก็ตาย
แต่มาเราต้องวิ่งจ้า
เหี้ยขาดจัดไอ้สัตว์ขาดจัดเจ็ดแม่
โอ้โหลดเลือดอีกเอาสิลดเลือดไปสะท้อนไปดิ
ดี มาดี ยังไม่ตายว่ะกูยังไม่ตายว่ะ อ้าวเฮียกูตายอยู่ได้มัวแต่เดินหมออยู่ไอ้สัตว์
เกิดหมอเกิดหมอเกิดหมอได้ครั้งแล้วได้ทำครั้งแล้ว ไอ้เหี้ยยอดมาแล้ว
ไอ้ที่กิมแม่งมันล่อไป2 เท่าของกูเลยอะไอ้ที่บัง
ไอ้บัง
ก็ธรรมดากูตั้งใจไอ้ที่อัตราจะหมดหวยเอ้ย
ต้องใช้ด้วยเหรอไอ้สัตว์ตา
มีขวดสำรองอยู่เอ้ยต้องใช้ดิกูยืนอยู่นะ
เหี้ยโอ้ยสะท้อน2-3 ทีเนี่ยพินนี้
ก็พีนมันวิ่งมาพร้อมกัน3 ตัวไอ้เหี้ยอดใจไหวเหรอ
ไม่ตัวเดียวอ่ะ
มัน3 ตัวเลยเทพ
เอาโพไซดอนล้มไปแล้วเหรอหาย แทงทำ โอ้ยวิ่งเข้ามาแล้ววิ่งเข้ามาแล้ว
โอ้ย
หมอนี่
โอ้โหไอ้เหี้ยนำหน้ามาเป็นพินไอ้สัตว์
โอ้ย
สวยเอกสวยสวยเอกสวย สวยเอกสวยสวยสวยเอกสวย สวยกูตายแล้วไอ้เหี้ย ปล่อยเมาส์เลย
ลาซาด้า
ไอ้เหี้ยข้างกูไปอีกแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ยวิ่งมาอีกแล้ว
โอนอะไรชูก้าชูก้ารูนเหรอ
อืม
แดงของแป้ง
ฮะ
อะไรแป้ง
อะไรชูการ์ชูการูนเนาะ
อ้าวสะท้อนไม่ดีครับ
อ้าวไอ้เหี้ยตัวกูยืนหมุนนี่เหี้ย
โอ้ย เข้าใจอารมณ์สะท้อนละ
อ๋อเพิ่งเคยโดนเหรอ
เคยเอ้ย ขัดลาบจริง
โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย
อุ้ยก็ห่างไม่เยอะนี่แค่10,000เอง
โอ้โห พูดมาได้
พูดมาได้เฮงซวย
ไม่นะ
ไอ้เหี้ยซาลาด้ามาตัวมาถูแล้วไอ้สัตว์
อะไรนะพูดใหม่ดิ
ลาซาด้า
สารดาคือใครวะ
กูบอกลาซาด้าไอ้เหี้ย
โอ้โหเดี๋ยวไปย้อนคลิปดูเลยพี่แปง
มึงพูดว่าสลาด้าเมื่อกี้
แยกนี้แปลง
โอเค
เออพูดสาระ
ลิ้นมันพันหมดแล้วไงดูต้นตีน
ไอ้เหี้ย
โง่แบบไม่ยอมรับด้วย
ลิ้นมันจุกปากไอ้เหี้ย
ตีมันจุกอก
เลือดนอนตะแคงก็ไม่ได้ไอ้เหี้ย เลือดจะไหลออกจากหู ไอ้เหี้ยกูเหมือนปืนคกยิงหมุนซ้ายทีหมุนขวาทีเหี้ยโอ้โห
เอ๊ะปรับแบบน้อยมาก แบบ
อะไรนะ
บัฟนูอะคนน้อยยังไม่จบบอลเลยด้วยซ้ำทีตา
เออว่าไอ้เหี้ยก็ลืมดูว่า buff ตัวเองก็หมดเหมือนกัน
เราได้จังหวะนี้ใช่ไหม
โอ้โหแล้วเมื่อกี้ก่อนออกเทพหันมาบัฟให้กูด้วย
ไม่ได้สังเกตเลยว่า buff ตัวเองมีแค่ไหน
โอ้ my god
ไอ้ยิงพิษโอ้โหเรียบร้อยพูดไม่ทันเลย
ทำมาแบบพังฟูกันมาเหลือเกิน
อ่ะทำมันยังเยอะไง
ไอ้เหี้ยกูไม่คั่งไอ้สัตว์เอ้ย กูวิ่งถูกทิศซะด้วยไอ้เหี้ยวิ่งมาทางเดียวมิโกะไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ย
โอ้
โอ้ยกูโดนไล่อีกไอ้เหี้ย
เออ สักทีอุ้ยระเบิด
ไอ้เหี้ย
แปงแปงด้านหลังแปง
หลังไหนวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยพูดมาไอ้เหี้ยไปช่วยชาวไปหน่อย
โอ้ไอ้นี่มึงบ้าปะเนี่ย99ตัว
เกิดไหวชิบหายเลยสะท้อนนี่ดิโอ้
มึงสะท้อนใช่ปะดิ
เฮ้ยกูฆ่าไอ้เหี้ยกูฆ่า
เหี้ยกูโดนมันแทงตายด้วยว่ะ
ตัวจบแล้วเหรอ
สองตัวนี้เป็นอะไรกันเนี่ยฮะ
ได้เท่าไหร่อ่ะแป้ง
มึงอย่าถาม
โอ้โห สัตว์เอ้ยต่อยกันคนละที มันต่อยปั้นแหละ
ขอดิตรงเนี้ยกูขอดิ
แต่ไม่ติดแต่แป้ง
ไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยเนี่ยกูเดินเข้ามาตีธรรมดา
อะไรนะ
เอ้ยเหี้ยถ้ากูยิงไป
แป้งเล่นไม่ติดลบนะเว้ย
จะบอกว่าไอ้เบนเล่นติดลบอ่ะ
เออเอาสิ
ก็มีบ้าง
กูไม่ติดโลไปมึงจะบ้าหรือเปล่า กูกดยาวแบบนั้นนี่คือหลุด top 5ยากมากเลยนะเว้ย
เอาเนี่ยบอกงั้นมึงมาเล่นเองเลยเที่ยงคืน
ไม่
แม่งมันกูนะมันพูดอย่างนี้กูกดออกวอลแม่งเลยไอ้เหี้ย
ก่อนจะได้เหรียญนี่แหละ
ไม่นะมันกูไอ้เหี้ยกูเล่น
กดออกก่อนจะได้เหรียญ
หน้าแรกเฉย สัตว์เอ้ย
ไม่ถึงหน้าแรก
เกินไปหรือเปล่าวันนี้อ่ะ
ไอ้เหี้ย
โอ้103พี่บัง เกิดมาสะท้อนเกิดมาสะท้อนอย่างเดียวเลยวันเนี้ย
มีหลายช็อตอะที่แบบตายเป็นดงเลยอะแล้วก็เข้าไปฆ่าได้เยอะด้วย
ไอ้เหี้ย